งานนี้นานาเริ่มถึงทางตันแล้วค่ะ ด้านเจนสุดารัวสตอรี่แซ่บฟาดเจ็บถึงใคร ขณะที่เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้รวมแก๊งอีกครั้ง
หนึ่งเขาบอกว่าก็รับสายเขาสิพี่เจนไม่ได้รับสายเองแต่โอปอเป็นคนคุยเองแล้วซึ่ง
ใช่
ก็ยังไม่ได้อะไร
อืม
อ้าวเหรอ
เราไม่พูดดีกว่าว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าประเด็นรับสายเนี่ยโอปอเป็นคนรับแล้วเป็นคนคุยเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อืม อืม แต่ตอนนี้มันแบบมันเลยจุดที่แบบ อ่ะส่งข้อความมา จะบอกว่าจะคืนจะอะไรก็ไม่มีการ คืนให้
อืม
ทุกคนก็รอ มันก็เหมือนกับรออย่างแบบไร้ความหวังอะทุกคนแบบคือเอาจริงนะมันเหมือนทุกคนวันเนี้ย รอว่าแบบ เมื่อไหร่คุณจะแบบไปตามเส้นปรุที่ฉันได้แบบจุดไว้ให้แล้วอะ มันไม่ได้ยากเลยชีวิตคนเราไม่ได้ยากเลยอะแค่แบบ
อืม
แค่อยู่กับสิ่งที่แบบมันใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะยอมที่จะแบบ ทนเจ็บอีกนิดอะแต่คือความจริงแล้วทุกคนพร้อมช่วยเลย
อืม
อืม
คือสนิดคือไอ้ไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นนะแต่เห็นคนในนี้เขาเขียนกันแล้วบอกว่าเขาบอกว่าแค่ยืมเงินไม่ได้โกงหรอก
มันเป็นการ
อันนี้เราไม่รู้อะคือเอาจริงนะ
ใช่
ตัวเจนนะไม่รู้เลยว่าตื้นลึกหนาบางหรือว่าอะไรยังไงก็ตามแต่เจนไม่รู้แล้วก็ เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรยังไงบ้างแต่สำหรับตัวเจนอะเจนมองมิตรภาพมากกว่า
อืม
เจนมองที่เรื่องของ วันนี้เพื่อนเราเป็นยังไงบ้างเขาโอเคไหมเขาโอเคขนาดไหน เขาพร้อมหรือยังเขาพร้อมที่จะเจอกับโลกจริงยังถ้าเขาพร้อมปั๊บเจนพุ่งเลย
จะบอกว่าพร้อมจะช่วยก็ต้องคุยเองยูไม่รู้ความสัมพันธ์ว่าน้องโอปอเนี่ยใครคนก็ต้องรู้จักน้องโอปอถูกปะ ดังนั้นอ่ะไม่มีทางที่เพื่อนพี่เจนจะรู้จักน้องโอปอ คนเราบางทีไม่ได้อยากจะคุยอะไรขนาดนั้นนะมึง แต่ถ้าเขาอยากที่จะคุยหรืออยากที่จะแจ้งอะไรออกมามันก็ผ่านทางนั้นได้พี่ว่าไม่จำเป็นที่ว่า เหมือนเราโกรธเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะ เราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อืม
แต่บางทีกูไม่พร้อมอ่ะแต่กูให้อีกคนหนึ่งฟัง
อืม
กูว่าไม่ต่างกันนะ มันเป็นเรื่องที่พูดยากเหรอ
ไม่ยากเลย
ไม่เห็นยากขนาดนั้น
แล้วประเด็นมันตรงมาก
อืม
ประเด็นมันตรงมาก
อืม อืม เรื่องปกติ
อืม
อืม
วิธีทานทานยังไงคะ ไอ้เหี้ยมึง
ถ้าได้ดูไหน
เอางี้เลย
มีเรื่องราวถาโถมมากมายเหลือเกินนะคะสำหรับครอบครัวของนานาไรบีนาและก็เวย์ไทเทเนียมค่ะกับการถูกกล่าวหาฉ้อโกงเพื่อนๆและคนรอบตัวเพื่อนๆในกลุ่มเลิกคบเพราะว่าโดนกันรอบวง โดยทางด้านของเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะได้ทำการไลฟ์ขายของและตอบคำถามที่ชาวเน็ตถามเข้ามาว่าทำไมไม่รับสายเพื่อนเขาจะคืนเงินให้แล้วรวมถึงเรื่องที่เพื่อนๆยังออกมาโพสต์มาพูดกันไม่หยุดโดยก็มีการบอกว่าเรื่องรับสายผู้จัดการรับแล้วคุยแล้วตอนนี้มันเลยจุดที่ส่งข้อความมาบอกว่าจะคืนจะมาอะไรแต่ก็ไม่มีการคืนให้ทุกคนก็รอเหมือนรอแบบไร้ความหวังมันเหมือนทุกคนวันนี้รอว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะไปตามเส้นปลูกที่ฉันจุดไว้ให้แล้วชีวิตมันไม่ได้ยากเลยแค่อยู่กับสิ่งที่ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะยอมทนเจ็บอีกนิดแต่คือความจริงและทุกคนพร้อมช่วยเลยตัวเจนไม่รู้เลยว่าตื้นลึกหนาบางยังไงเราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรยังไงแต่เจนมองมิตรภาพมากกว่ามองว่าวันนี้เพื่อนเราเป็นยังไงบ้างเขาโอเคไหมโอเคขนาดไหนเขาพร้อมที่จะเจอกับโลกจริงหรือยังถ้าเขาพร้อมเจนพุ่งเลยนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นหลังจากเกิดเรื่องราวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดระหว่างนานาไรบีนาและก็แก๊งนางฟ้ากับเรื่องฉ้อโกงเงินทำเพื่อนในกลุ่มหันหลังให้นานาซึ่งชาวเน็ตนะคะก็หันไปโฟกัสที่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่เป็นเพื่อนรักที่ตายแทนกันได้ทำไมวันนี้ถึงไม่เลือกอยู่เคียงข้าง support นานาเหมือนกับนานาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คอย support เจนนี่ทุกเรื่องค่ะโดยทางด้านของเจนนี่เองนะคะเธอเนี่ยได้อธิบายเรื่องนี้บอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยแยกแยะเพราะตอนเรื่องของตนไม่มีเรื่องเงินและความไว้ใจเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำไมเจนถึงไม่ช่วยไม่อยู่ข้างเขาหรือวันนี้ทำไมเจนเป็นแบบนี้กับสิ่งที่เขาอยู่ข้างเจนตลอดก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คนส่วนมากโดนเยอะเจนเห็นน้ำตาของใครหลายคนที่มีความสูญเสียที่พวกเขาใกล้ชิดเจนมากเจนรู้สึกว่าณวันนี้ถ้าเราไม่เลือกความถูกต้องมันก็จะดูเห็นแก่ตัวไปนิดสุดท้ายมันคนละเรื่องกันมันต้องแยกก่อนว่าประเด็นที่อยู่ข้างเจนไม่มีเรื่องของเงินเรื่องการไม่บอกความจริงเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งเป็นคนที่ใกล้กันยิ่งเป็นเพื่อนกันมันไม่ใช่แฟนที่จะมีความไม่ไว้ใจไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเรามองข้ามจุดตรงนั้นว่าแฟนไม่ทำเราอกหักหรอกคือเพื่อนไม่ทำเราหรอกเพื่อนยังไงก็คือตลอดไม่ว่าจะทุกข์จะสุขมันคือเพื่อนตลอดคือทำไมไม่พูดความจริงเพื่อนทุกคนพร้อมสนับสนุนและช่วยเหลือณวันนี้เพื่อนทุกคนก็ยังรอความจริงอยู่ไม่มีคนไหนที่พร้อมจะไม่รักเขาอีกแล้วเพียงแค่วันนี้รอความจริงคนเราถ้ายอมรับพูดความจริงและขอโทษเจนเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยคนก็จะให้อภัยจริงๆนะแค่ยอมรับพูดมันออกมาแล้วขอโทษณวันนี้เจนพร้อมที่จะไปนั่งช่วยไลฟ์เลยนะเพื่อนล้มขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครอยากจะไปช่วยทุกคนอยากจะ support แต่วันนี้เราแค่ต้องการให้คุณพูดความจริงกับเราเท่านั้นเองมันคือสิ่งเดียวเลยพูดความจริง
ทำไมไม่พูดความจริง คือถ้ามันเป็นความจริงอะ เราทุกคนเพื่อนทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือและณวันนี้ เพื่อนทุกคนก็ยังรอความจริง ไม่มีคนไหนที่จะไม่รักและไม่พร้อมที่จะเอ็นดูนะเพียงแต่ว่าวันนี้รอความจริง คนเราถ้ายอมรับ และพูดความจริงและขอโทษ เจนเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะ คนก็จะให้อภัย จริงๆนะเพราะว่า อย่าว่าแต่คนไทยเลยไม่ว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้เรามีความเมตตาเรามีความที่แบบขี้สงสารอยู่แล้ว
แต่ว่าทางด้านของเจนนี่นะคะเธอเนี่ยโหเรียกว่ายังมีกำลังใจที่ดีค่ะโดยเฉพาะลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องโนล่าที่เป็นกำลังใจให้แม่ในทุกช่วงเวลาทำให้แม่ยิ้มได้ค่ะโดยล่าสุดนะคะเจนนี่เนี่ยได้โพสต์ภาพโมเมนต์พร้อมข้อความสุดซึ้งแปลได้ประมาณว่าเพราะคุณฉันจึงหัวเราะมากขึ้นร้องไห้น้อยลงและยิ้มมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งในโพสต์นี้นะคะนอกจากลูกสาวสุดที่รักแล้วก็ยังมีเพื่อนอย่างโอซาแวงพอลล่าเทเลอร์ซินดี้แล้วก็ข้าวโพดค่ะที่ก็ได้มารวมตัวกันเที่ยวกันด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เจนนี่ข้าวโพดนะคะต่างคนต่างไม่ชอบกันเพราะว่ามีเพื่อนบางคนเนี่ยปั่นเอาไว้เยอะค่ะขณะที่อีกหนึ่งในแก๊งค่ะที่ยังคงถูกจับตาทุกความเคลื่อนไหวนะคะสำหรับสาวเจนเจนสุดาปานโตค่ะหนึ่งในผู้เสียหายจากคดีโกงเงิน40ล้านบาทเมื่อล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ IG Story สั้นๆแต่ฟาดแรงที่ทำเอาจุกไปถึงลิ้นปี่ค่ะ โดยก็เป็นภาพขณะที่เธอเนี่ยกำลังตั้งใจทำงานระบุว่าซื่อสัตย์ขยันอดทน และอีกข้อความหนึ่งค่ะบอกว่าทำงานแบบไม่วางแผนฉ้อโกงโอ้โหชาวเน็ตค่ะตีความกันสนั่นเลยว่าข้อความนี้เนี่ยสื่อถึงใครหรือเปล่าต้องมีคนสะดุ้งแน่ๆค่ะต้องบอกว่าสาวเจนสุดาเนี่ยเคลื่อนไหวแต่ละทีนะคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต้องแคปกันรัวๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าแต่ละข้อความเนี่ยแซ่บไม่เบาเลยทีเดียว